2-3 ปีมีเวลาฝึกภาษาเข้าไว้พัฒนาเครื่องมือ
สำคัญตรงนี้
อันนี้เดี๋ยวน่าสนใจนะเบรกหน้าน่าสนใจมาพูดเรื่องนี้ว่าทำไงดี
น่าสนใจ ครับ
ครับ
แล้วคือเบรกหน้าเราจะมาพูดเกี่ยวว่าเราจะปรับตัวอย่างไร
ครับ
แล้วก็ทิศทางในอนาคตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวพักครู่เดียวครับ
ครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy Coin โทร 02 975 5858
กลับเข้าสู่รายการชี้ทางรวยกับผมกายไพลินอีกครั้งครับเดี๋ยวช่วงนี้มาดูว่า เราจะเตรียมตัวรองรับสถานการณ์ AEC ที่เกิดขึ้นอีก3ปีข้างหน้านี้อย่างไร ไปค้นหาคำตอบเลยครับเอางี้ดร.เมื่อสักครู่เราค้างไว้การพัฒนาตัวเองก็ดีการเตรียมพร้อมก็ดี
ครับ
คนไทยถือว่าเป็นศูนย์กลางในประเทศไทยเนี่ยแต่เราต้องตื่นตัวในเรื่องอะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับอันดับแรกเลยภาษาครับเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยสำคัญก็คือต้องใช้ภาษาและภาษาที่พื้นฐานเลยนะครับภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่า คนลาวก็พูดภาษาอังกฤษได้พม่าพูดภาษาอังกฤษได้
เอาพม่า เมืองขึ้นอังกฤษเนี่ย
เดี๋ยวนี้คน กัมพูชาก็เริ่มเป็นภาษาอังกฤษก็เป็นแล้วไม่ต้องห่วงภาษาเขมรบางคนก็เดี๋ยวนี้ก็พูดไทยเก่งคนกัมพูชานะ
เขมร ภาษาอังกฤษ เออเออ
แล้วก็พูดภาษาอังกฤษ คนมาเลมาก็พูดภาษาอังกฤษและโดยเฉพาะสิงคโปร์เนี่ยผมเชื่อเลยว่าสิงคโปร์เนี่ยปกติเขาเป็นเกาะเล็กๆและเป็นประเทศชาติที่มีรายได้มากที่สุดในโลก
อืม ครับ คนหนึ่งต่อหัวนี่สูงที่สุด
สูงที่สุดในโลกด้วยมูลค่า
กำลังซื้อเยอะเนี่ย
รายได้ต่อหัวต่อปีเนี่ยคิดเป็นดอลลาร์คือ 52,000 US
ก็แสนกว่านะ
ไม่แสนกว่าต่อเดือนนี่แสนกว่าแต่ต่อปีนี่ล้านกว่า
ต่อปีเอออืม
5 35ก็ 1.5 ล้านโดยประมาณ
อืมอืม
1.5 ล้านโดยเฉลี่ยก็ 120,000ต่อเดือน
ครับ อืมสูงสุด
ในขณะที่ประเทศไทยเรามีรายได้ต่อหัวแค่ 5,000 US นะ
อืม
ก็ปีหนึ่งก็
ต่อปี
ต่อปีก็ 150,000ก็ 12,000ต่างกันกี่เท่า10เท่า
อ่าอ่า 10 เท่า ฉะนั้นถ้าเกิดเออ
ถ้า10 เท่าเนี่ยตอนนี้คนรวยก็อยากมาใช้เงิน
ครับ
ปกติสิงคโปร์เนี่ยจะไปไหนก็ลำบากแต่ตอนนี้เขาได้ประเทศพื้นที่อีก10ประเทศอีก9ประเทศที่เขาจะขยายไปประเทศไหนแล้วก็จะมาเดินเที่ยวประเทศไทยเพราะฉะนั้นประเทศไทยเรารองรับเลยเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลสถานศึกษาเพราะคนรวยก็จะขนลูกหลานมาเรียน
อืม ช้อปปิ้ง
เราสร้างระบบของเราในแง่ของความปลอดภัยมาตรฐานของเรา
อืม
หรือว่าอะไรที่เป็นการยอมรับคนจะแห่เข้ามา
ครับ
ผมเชื่ออย่างนั้น
แต่เราต้องเตรียมตัวรองรับให้พร้อมว่างั้นน่ะ
ครับ
ไม่ใช่ถึงเวลาแล้วค่อยมาเตรียมตัวมันก็ไม่ทัน
ครับ
อืม
มันก็สามารถที่จะรองรับได้แล้วก็เตรียมตัวรองรับได้ไม่ยากซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแนวทางที่สามารถทำให้ ประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีโอกาสมากกว่าคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีความพร้อมเรื่องภาษาแล้วก็จัดจะฝึกอบรมพนักงาน
อ่า
แล้วก็ฝึกตนตัวเองนะครับแล้วก็วางระบบของบริษัทให้มีความพร้อมแล้วก็ด้วยศักยภาพของคนเราเนี่ยนะครับซึ่งเรามีความได้เปรียบเรื่องพื้นที่เราเป็นเจ้าถิ่นยังไงก็ได้เปรียบ
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นได้ด้วยมูลค่าการเติบโตนะครับเปอร์เซ็นต์การเติบโตแล้วก็ดูจาก สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเศรษฐกิจไทยยังเติบโต เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่บอกว่าเขาจะมีปัญหาอะไรกันผมไม่เชื่อ
อืม
ผมเชื่อว่าของเรายังเติบโตต่อเนื่อง
ครับอย่างบริษัทจอยแอนคอยเนี่ยเดี๋ยวเข้าเรื่องสักนิดหนึ่ง
ครับ
ไอการที่ ประมาณก่อนปีใหม่นะช่วงปีใหม่
ครับ ครับ
เห็นบอกว่านำคณะเพื่อไปดูงานต่างประเทศไอ้ตรงนี้นี่เป็นการเตรียมตัวรองรับ
ครับ
AEC ด้วยไหม ไปที่ไหนมานะ
คือจริงๆเรื่อง AEC นะ
ครับ
วันนี้ไม่ใช่ว่าเราไปมองที่อเมริกา
เออ
แต่ว่าอเมริกาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโปรโมชั่นที่เราได้พานักขายของเรา50ชีวิตเนี่ยไปเที่ยวกัน
ครับ อืม
นะครับแล้ว โปรโมชั่นที่เราได้จัดในจอยคอยนี่ก็มีต่อเนื่องคือทุกปีเนี่ยจะมีทริปใหญ่ๆสำหรับผู้นำหรือคนที่ประสบความสำเร็จในองค์กรเนี่ยก็ครึ่งปีไปเที่ยวไกลๆก็ในอาเซียนเนี่ยหรืออาจจะใน
อืม
ไกลหน่อยแต่ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นใหม่นะครับที่ครึ่งปีโปรโมชั่นครึ่งปีเนี่ย ทำองค์กรนะครับถึงพิชิตเป้าเนี่ยก็ไปเที่ยวสวิตเลย
เออ
แล้วก็พอไกลหน่อยก็จะไปเที่ยวอเมริกาอีกรอบแต่ว่าโปรโมชั่นปลายปีที่ผ่านมาที่เพิ่งไปกันมาเนี่ยสดๆร้อนๆเนี่ย
อืม กี่วันนะแล้ว
เป็นโปรโมชั่นของปีก่อนก็ไปเที่ยวกันเนี่ยไปเที่ยวกัน1อาทิตย์นะครับไปอยู่กันอาทิตย์หนึ่ง
เออ ช่วงปีใหม่ไปฉลองปีใหม่ที่นั่นไง
ไปฉลองปีใหม่เลย
เออ
เดี๋ยวนี้เริ่มวางแผนว่าจะฉลองกันปีใหม่เพราะว่าไม่เสียเวลาเที่ยว
บางคนไปฉลองวันเกิด
หยุดงานด้วย <laughs> หยุดงานด้วยเที่ยวด้วย
<laughs> เออ ครับ
มันจะได้ไม่เสียเวลาเพราะเดี๋ยวนี้เวลามันมีค่า
เวลามีค่า
ก็เลยไปเที่ยวช่วงปีใหม่เลย
ช่วงเทศกาลไปเลย
ไปตั้งแต่คริสต์มาสเลยคืน24 เราบินเลยแล้วกลับมาวันที่1พอดี
เออ อืม
คาบเกี่ยววันที่1ผมจำได้ว่าคืน31เนี่ยนะ
ครับ
บินอยู่บนกลางอากาศเนี่ยก็ไป happy birthday กันบนเครื่องบิน ไม่ใช่ happy birthday happy New Year
<laughs> หมายถึงว่าคนนิวเยีย
New Year กันบนเครื่องบินนะ
ครับ
ก็ สนุกสนาน กัปตันก็บอกให้ถือแก้วไวน์มาชนกันบนเครื่องบินแหมตอนเที่ยงคืนพอดีเลย
ชน เออ
จำได้อยู่กลางแปซิฟิกพอดี
<laughs>
นะ
ครับ
ก็เป็นอะไรที่สนุกสนานนะก็นี่คือบรรยากาศของการเที่ยวนะที่เราไปเที่ยวถามว่าทำไมถึงได้เที่ยวก็คือคนที่อยู่ในองค์กรเป็นระดับผู้นำ
อืม ก็คือคนสร้างอาชีพเครือข่ายนี่แหละ
อาชีพเครือข่ายจนประสบความสำเร็จแล้วเขาได้ไปเที่ยวปีละ
ครับเออ
2-3 ครั้งนะครับที่เราไปเที่ยวแล้วในอเมริกาก็เป็นหนึ่งทริปที่เราไปเที่ยวแคลิฟอร์เนียนะครับ
ไปที่ไหนบ้างนะอเมริกาเนี่ย
เราก็นั่งเครื่องไปนะ วันแรกเราไปลงที่ LA นะครับ เราก็ไปปาล์มสปริงนะไปก่อนไปปาล์มสปริงเราก็ไปอีกที่หนึ่งก่อน เดี๋ยวนะฮะผมลงไปตอนใต้
กี่ชั่วโมงอ่ะจากไทยไปเนี่ย
นะครับ โอ้ไปขาไปนี่เร็วหน่อยบินไปทั้งหมด10กว่าชั่วโมง17ชั่วโมง18ชั่วโมง
นี่เร็วอ่ะ
นะแต่ขากลับนี่โดนไป22ชั่วโมง
โอ้โหแล้วอยู่ไงอยู่บนเครื่องเหรอ
เพราะว่าทวนลมกับตามลม
หรือว่า อ๋อ
เหนื่อยหน่อย
อากาศ รู้สึกว่าอากาศอเมริกาช่วงที่ไปเนี่ย หนาวหนาวไหม
ก็พอสมควรแต่ก็ไม่หนาวมากนะครับ
พออยู่ได้ไหม
ครับ
เออ
ก็เราไปนะฮะก็ไปเที่ยวนะครับไปปาล์มสปริงไป ต้องบอกว่าไปที่ลาสเวกัสนะครับ แล้วก็กลับมาเที่ยวฮอลลีวูดนะฮะก็คือมีทริปเดินวนรอบอยู่แต่ว่าไปแคลิฟอร์เนียเที่ยวนี้เนี่ยเราไปแกรนด์แคนยอนเราไม่ได้ไปจาก
อืมอืม
เราไปลาสเวกัสเสร็จเนี่ยนะแล้วเราไปแกรนด์แคนยอนเนี่ยนะ
ฮะ เออ
เราไม่ได้นั่งเครื่องไปนะผมใช้เครื่องบินเล็กเลยขึ้นเครื่องบินเล็กเลย
อืม
ลงไปแล้วก็ไปนั่งฮอต่อ นั่งฮอเนี่ยสำรวจแกรนด์แคนยอนหน้าผาแกรนด์แคนยอนแล้วลงไปข้างล่าง
เอาไปได้กี่คนอะฮอ
ลงไปข้างล่างเลยต้องบอกว่าแกรนด์แคนยอนเนี่ยเกิดจาก แม่น้ำโคโลราโดเนี่ยไหลผ่านช่องแคบภูเขาจนกระทั่งน้ำแรงมากในนับพันปีนะเขาบอกว่า
มันเป็นเป็นไง
ประมาณรับเขาบอกประมาณ9ล้านปีนะตามข้อมูลนะ
อ่า
ปรากฏว่ามันไหลจนกระทั่งเป็นหน้าผาสูงชัน
อืม
แล้วก็กลายเป็นหน้าผาที่เรียกว่าแกรนด์แคนยอน
อยู่กลางเป็นแม่น้ำอยู่กลางแม่น้ำ
มันคือไอ้ข้างล่างเนี่ยคือแม่น้ำแหละเป็นแม่น้ำโคโลราโด
อ่า อ่า
และข้างบนเนี่ยคือฝั่งแต่ด้วยความที่แม่น้ำไหลผ่านแล้วมันลึกมาก
ฮะ ฮะ
จนเป็นหน้าผาสูงชันเนี่ยแล้วก็บรรยากาศหินที่เป็นหินทรายเนี่ยมันเป็นชั้นๆสวยมากก็เลยเกิดเป็นทัศนียภาพของแกรนด์แคนยอนต้องบอกว่าแกรนด์แคนยอนเนี่ยอยู่ในทะเลหุบเขาทะเลทรายนะเป็นทะเลทรายนะ
อืม อืมอืม
ซึ่งเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะเอาภาพมาฝากกันเลย
ผมไม่รู้ว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้เราแอบดู <laughs> ชมไม่เฉย
อันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะเอาเมื่อกี้กล่าวถึงนี้บอกว่า
อ๋อหมายถึงว่าน้ำเนี่ยคือน้ำไหลเนี่ยผ่านไปก็คือเวลานานๆไปน้ำไหลก็เป็นหน้าผาแต่ว่านี่คือแม่น้ำโคโลราโดผ่านทะเลทรายแล้วตรงนั้นเป็นช่วงที่
น้ำไหลลงมาเออเออ เออ อืม
น้ำเนี่ยผ่านไปแล้วมันลงไปลึกเป็นแอ่งลึกแต่ที่ลึกปุ๊บตรงกลางก็เลยเป็นเหมือนเป็นหน้าผาลงไป
แต่ดูน่าตื่นเต้นนะเมื่อกี้
น่าตื่นเต้น
ทริปนี้เออ
ที่สำคัญคือพานั่งฮอลงไปดูข้างล่างแม่น้ำด้วยแล้วก็ไปล่องเรือด้วย
โอ้โห ถ้าพูดง่ายๆถ้าไม่ได้ทำอาชีพคือขายตรงกับจอยคอยเนี่ยไม่มีสิทธิ์
ไม่มีสิทธิ์ ต้องจ้างฮอโดยผม
ขนาดเอางี้ท่านผู้ชมขนาดผมยังไม่เคยมีสิทธิ์เลยนี่เห็นไหม
<laughs> ครับ
นี่คือยกตัวอย่างง่ายๆนะนี่คือแบบเป็นทริปพิเศษจริงๆ
ครับ ครับก็พากันไปเที่ยวนะครับไปแกรนด์แคนยอนไปเที่ยวลาสเวกัสแล้วไปต่อแกรนด์แคนยอนแล้วก็กลับมาฮอลลีวูด
คืออาชีพแบบนี้อ่า อ่า ครับ
ไปกระทบไหล่ดาราไปดูซูเปอร์สตาร์ไปเข้าที่ ต้องบอกว่า Universal ก็คือโรงละครถ่ายละครหนังพวก Jurassic Park
อืม
หนังพวกอะไรที่มันเป็นอะไรของ
ที่เป็นตำนานมา
ที่มันดังๆอ่ะหนังพวก
ครับ
มัมมี่หนังเกี่ยวกับจูราสสิกหนังเกี่ยวกับการผจญภัยของวอลต์ดิสนีย์เนี่ยโอ้โหมีอยู่ในนั้นเยอะ
โอ้พูดแล้ว
น่าตื่นเต้นแล้วไปดูฉากยิงนะขับรถไปดูเนี่ยโอ้โหทุกคนตื่นเต้น
ฉากยิงไง
ฉากยิงก็ยิงเวลาเข้ารถเข้าอุโมงค์เนี่ยเขาทำแบบ
แสดงให้ดู อ๋อแบบยิงแบบแสดงให้ดู
โอ้โหข้างๆมาเนี่ยเหมือนกับ มันเป็นสามมิตินะฮะแล้วเราก็นั่งรถก็เขย่าเขย่าเหมือนจะลงลงลงตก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 นะก็คือเหมือนตกหน้าผามีฉากสองข้างเป็นสามมิติโอ้โหตื่นเต้นต้องไปดูภาพ
เออ ครับ เออ โอ้โหเนี่ยสุดยอดเลย
นะแล้วก็ไปดูแบบฉากน้ำท่วมน้ำท่วมมาจริงๆเลยพอถึงใกล้ๆเราน้ำหายลงไปตรงหน้าผา โอ้โหตื่นเต้น
เหมือนคล้ายๆคล้ายๆที่ไปดูหนังสี
หนังเรื่องจอนี่จอวิ่งมาวูบจะงับเลย
เออ ฟูบ แบบสี่มิติอะไรสไตล์นั้น
อันนี้ของจริงเลย
ของจริงเลย
เขาทำจำลองให้เห็นเลย
โอ้โห
ต้องบอกว่าบรรยากาศเที่ยวเนี่ยก็คือคนที่ได้ไปเที่ยวก็มาจากคนที่ประสบความสำเร็จ
อืม
ระดับสูงก็บอกว่าเหมือนคนที่สำเร็จในระดับสูงแล้วเนี่ยประกาศโปรโมชั่นเขาจะได้เที่ยวปีละ2ครั้งอยู่ในจอยคอยมานานๆก็ได้เที่ยวปีละ2ครั้ง
อืม
แล้วก็จะมีทริปเล็กสำหรับคนใหม่อีกประมาณ 4-5 ครั้ง
ครับ
นั้นปีหนึ่งจอยคอยรวมกับซัพพลายเออร์ด้วยปีหนึ่งเที่ยวประมาณ9ครั้ง
อืม
ก็ลองนึกดูว่าเดือนครึ่งเที่ยวครั้งหนึ่ง
ครับ ฮะ
นะ
อย่างคนที่ไปเนี่ยพื้นฐานเนี่ยรวยอยู่แล้วหรือเริ่มต้นแบบทั่วๆไปธรรมดาเนี่ย
โอ้บางคนในชีวิตนี้ไม่เคยเที่ยวเลย
เออ
นะต้องบอกว่าบางคนจบป.4
ครับ
บางคนจบมีหลากหลายนะต้องบอกว่า
อ่า แต่มาทำอาชีพเครือข่ายกับจอยแอนคอย
นี่คือโอกาส
พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
เราก็สอนให้เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าโอกาสนะครับโอกาสแห่งอาชีพที่บอกว่าโอกาสที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคงเนี่ยที่ผมใช้เป็นสโลแกนเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ก็บอกได้เลยว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วในจอยคอยแล้วก็สามารถทำให้คนผู้คนที่ไม่มีโอกาสเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่มีเงินล้านมีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกาที่หลายคนใฝ่ฝันว่ามันไปยากนักนะยากหนาเนี่ยนะ
อืม
แล้วก็ใครจะพาไปอย่าว่าแต่แค่ไปเลยวีซ่านี่ยังอยากผ่าน
แค่ขอวีซ่าเนี่ยก็ยากนะเออ
ยากอยู่นะแต่ถ้าจอยคอยไม่รับประกันและรายได้เขาไม่ดีสถานทูตให้ไปไหม
ครับ ไม่มีทาง
ก็แสดงว่าพิสูจน์แล้วครับว่าเขามีรายได้จริงแล้วก็บริษัทก็สามารถรับรองได้ว่าเขาเป็นคนที่มีตัวตนจริงก็ได้ไปกัน
กลัวไปโรบินฮูดเออ อืม ไม่หนีวีซ่าแน่พูดง่ายๆเออ
ก็ไปกันมาทุกคนก็ happy ได้เที่ยวแล้วก็อเมริกาให้วีซ่าไม่ได้ให้กันปี2ปีนะ
ให้กี่ปี
ให้10ปีเลย
ที่ไปเนี่ยเหรอ
ได้คนละ10ปี
โอ้ สุดยอดเลยนะนะ
ใช้ได้ไหม
โอ้ใช้ได้แต่ว่าไปจับไปเมื่อไหร่ก็ได้
ก็เลยจัดทริปอีกเว้นปีนี้เราก็บอกเดี๋ยวทริปหน้าเราจะพาไป
ไม่ใช่ไป
ดูน้ำตกนะในแองเกล่านะครับเราจะไปลงที่นิวยอร์ก
เออ แค่พูดมาเลย
แล้วก็ไปแคนาดาต่อนี่เดี๋ยวทริปหน้านะครับซึ่งโปรโมชั่นของปี5ต้องบอกว่า56เนี่ยนะครับก็ปี
แค่น้ำตกอังกาลา
2013เนี่ยเรามีโปรโมชั่นทั้งปีเนี่ย ได้ทำครบโปรโมชั่นเนี่ยทำมีองค์กรนะครับซ้าย 1,800 ขวา 1,800 ไปเลยไปอเมริกากับเรา
อืม ครับ
นะครับก็เที่ยวกัน
ก็แสดงว่าอาชีพแบบนี้เนี่ยไม่มีทางตันยิ่งทำยิ่งดีมีความสุข
ยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งได้
มีรวย อ่า ครับถ้างั้นอยากจะฝากอะไรเหลือเวลาอีกนิดหน่อยฝากถึงท่านผู้ชมทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ ครับก็จะบอกว่าด้วยโอกาสของ กระแสโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะอยากบอกว่าวันนี้ในสังคมเนี่ยนะครับ ใครที่รู้ก่อนทำก่อนก็ต้องได้เปรียบก่อนแต่ปัญหาคือเรารู้อะไร ถ้ารู้อะไร แล้วใช้ประโยชน์ได้มันก็รวยได้ครับแต่ถ้ามันรู้แล้วรู้ผิดที่รู้แล้วไม่สามารถไปใช้ได้มันก็เสียเวลาเปล่าครับทำงานผิดอาชีพ แต่ที่แน่ๆนะครับกระแสของ AEC กระแสโลกยังไงก็แล้วแต่และด้วยการที่มองไปข้างหน้าผมเชื่อมั่นของการเติบโตของประเทศไทยแล้วสำคัญที่สุดบริษัทเองก็ต้องปรับตัววันนี้ด้วยบริษัทที่มีศักยภาพอย่างจอยคอยนะครับที่ผมได้พัฒนามา 11 ปีวันนี้เนี่ยเราค้นพบวิธีการสร้างเครื่องมือที่ทำให้คนไปสู่ความสำเร็จโดยไม่ยากและก็พิสูจน์แล้วครับว่ามีคนสำเร็จจริงแล้วก็สามารถมีรายได้นับล้านมีรายได้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าได้จริงต้องบอกว่าที่นี่สร้างคนให้รวยกระจายนะครับไม่ใช่รวยกระจุกต้องบอกรวยกระจาย
ครับ
แล้วก็ทำให้ จำนวนผู้คนที่รวยเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น จากการที่มีเครื่องมือดีมีกลยุทธ์ที่จะรองรับถึงกระแสโลกแล้วก็มีวิธีคิดที่จะทำให้ทุกคนประสบความสำเร็จโดยไม่ยากด้วยระบบฝึกอบรมที่ผมได้สร้างและพัฒนาขึ้นมาฝึกอบรมให้เองตรงนี้แหละครับที่เป็นเรื่องขององค์รวมไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเรื่องความหลากหลายของสินค้าเรื่องสาขาที่จะสร้างขึ้นในอีกปี2ปีนี้เพิ่งเสร็จเนี่ยนะซึ่งสามารถเป็นฮับรองรับ AEC แล้วด้วยระบบ e-wallet ด้วยระบบหลากหลายของการทำให้ทุกอาชีพที่เข้ามาสามารถมาเติมเต็มซึ่งกันและกันด้วยวิธีคิดของคำว่าขายตรงสะดวกซื้อที่นี่แหละครับที่จะทำให้ทุกท่านสำเร็จโดยไม่ยาก
ครับ การสร้างความสำเร็จแบบง่ายๆนะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องอาชีพเครือข่ายขายตรงนี้แหละครับถึงจะ ทำให้เรามีโอกาสมากมายมหาศาลนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับดร.สมชายหัตถลีลานะครับประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation